อีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมครับเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเหมือนกันเพราะว่าบอร์ด บี โอ ไอ อนุมัติยุทธศาสตร์ลงทุนปี ห้าแปด ถึงปี หกสี่ ครับ วันนี้ครับที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นประธานประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ซึ่งทางเลขาธิการ บี โอ ไอ คุณอุดมวงศ์วิวัฒน์ชัยบอกว่าที่ประชุมได้เห็นชอบร่างยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุนระยะ เจ็ด ปี ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเริ่มใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปี ห้าแปด เป็นต้นไป เขาจะไปเน้นแบบนี้ท่านผู้ชม ไปส่งเสริมการลงทุนกับอุตสาหกรรมที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไทย สร้างมูลค่าเพิ่มและก็เติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับ และในเดือนตุลาคมปีนี้ถึงเดือนธันวาคมก็จะมีการเดินสายจัดสัมมนา ชี้แจงทำความเข้าใจกับนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนจากส่วนกลางจากภูมิภาคหรือว่าจากต่างประเทศ ส่วนนโยบายกับหลักเกณฑ์การส่งเสริมการลงทุนภายใต้ยุทธศาสตร์ใหม่ ก็จะเปลี่ยนจากเดิม ส่งเสริมที่ครอบคลุมเกือบทุกกิจการนะครับ เป็นการส่งเสริมที่จะมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้น มีการจัดลำดับความสำคัญเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีการทบทวนบัญชีประเภทกิจการที่จะให้การส่งเสริมตามยุทธศาสตร์ใหม่ เน้นครับอุตสาหกรรมไหนที่ใช้เทคโนโลยีสูงมีมูลค่าเพิ่มสูงก็จะได้โอกาสไปนะครับ นอกจากนี้ในร่างยุทธศาสตร์เองก็จะมีการเพิ่มเติมภารกิจส่งเสริมการลงทุนไทยในต่างประเทศ อันนี้เขาบอกว่าจะแก้ปัญหาข้อจำกัดด้านทรัพยากรในประเทศ มีการเปิดโอกาสให้ไปแสวงหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆให้กับเอกชนไทย ประเทศเป้าหมายอ่ะฟังกันไว้ครับ ใครอยากโกอินเตอร์ มีอินโดนีเซีย พม่า เวียดนาม กัมพูชา แล้วก็ประเทศลาวนะครับ